เจอไฟแดง ใช้ได้เลยครับ โอ้โหกระเป๋าโคตรเฟี้ยวครับผม <laughs> ชอบสีแม็กครับ สีแม็กสวย อ๋อลูกพี่ทำไมทำเงี้ย นั่นไงนั่นไง โอ้โห มาแล้วครับต้องมีครับผม สายยกแน่นอนอย่างนี้ เพราะถ้าไม่มีทางโค้งนี้สงสัยผมว่าจะยาวนะผมว่า ดูจากการยกแล้วพี่แกคงจะแบบ คงจะเซียนนะฮะ ลากปื๊ดสับเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะ ดูกัน เลี้ยวซ้ายน่าจะไปได้เลยนะผมว่า